ผลการตัดสินออกแล้ว สิบ คนสุดท้ายโอลีฟเข้ารอบไหม เรียกได้ว่านางสาวอรัญญาอภัยโส หรือน้องโอลีฟแม่ค้าโตเกียวเนยกรอบ ซึ่งเป็นผู้เข้าประกวดเวที Miss and Mister Sanctuary Thailand ได้ขึ้นมาเดินโชว์ตัวบนเวทีในรอบตัดสิน แต่ระหว่างที่น้องโอลีฟกำลังเดินอยู่นั้นได้เกิดสะดุดชุดราตรีของตัวเองล้มลงกลางเวที ก่อนจะมีสาวงามผู้เข้าร่วมประกวดรายหนึ่ง เข้ามาพยุงน้องโอลีฟให้ลุกขึ้น ขณะที่ผู้ชมต่างตบมือให้กำลังใจ ล่าสุดในวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โอลีฟได้กล่าวถึงเหตุการณ์ดังกล่าวว่า ตนขอทางกองประกวดใส่ชุดราตรีสีเขียวเหมือนอิงฟ้าวราหะ เพราะหวังว่าจะได้มงกุฎแบบอิงฟ้า แต่ชุดที่ใส่นั้นยาว ขณะที่ตนนั้นมีรูปร่างเตี้ย จึงต้องใส่รองเท้าส้นสูง หก นิ้ว ทำให้เดินไม่สะดวก สุดท้ายสะดุดชุดราตรีของตัวเอง ล้ม ทั้งอายและเจ็บ โชคดีมีผู้เข้าประกวดท่านอื่นเข้ามาช่วยพยุงให้ลุกขึ้น ส่วนผลการตัดสินนั้นตนตกรอบ สิบ คนสุดท้าย ยอมรับว่าเสียใจมาก เพราะที่ผ่านมาจริงจังกับการประกวดครั้งนี้ ตนสู้ชีวิตมาทุกอย่าง แต่ตอนนี้โดนชีวิตสู้กลับ ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิต